5 เหตุผลที่ทำให้ธุรกิจเจ๊งไม่เป็นท่า หลายธุรกิจนะล้มเหลวไม่ใช่เพราะไม่มีไอเดีย แต่เป็นเพราะว่าเขามองข้ามจุดสำคัญเหล่านี้ 1. ไอเดียดีแต่เงินไม่พอ แม้ว่าไอเดียจะเจ๋งนะ แต่ถ้าทุนมันไม่พอเนี่ยธุรกิจมันไปต่อไม่ได้ ความฝันอาจจะต้องหยุดลงเพราะขาดทุน 2 คือต้นทุนที่ซ่อนอยู่มันจะกลายเป็นหลุมพราง ต้นทุนแฝงที่คุณไม่ได้คาดคิดเช่นค่าขนส่ง ค่าความเสียหาย หรือโปรโมชั่นที่มันยาวเกินไปล้วนทำให้กำไรหายแบบที่คุณไม่รู้ตัว แล้วหลาย ๆ คนเจ๊งกับเรื่องนี้มาเยอะแล้วนะ 3 คือตั้งต้นทุนผิดชีวิตพัง การคำนวณต้นทุนผิดตั้งแต่แรกอะตั้งแต่เรื่องของสินค้าการผลิต หรือแม้แต่แพคเกจจิ้งทำให้กำไรที่เราหวังไว้มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดนะคะ4เลยคือไม่มีจุดขายให้กับคนที่เขาจะสามารถจำสินค้าของคุณได้เลย สินค้าเนี่ยที่มันไม่มีความโดดเด่น หรือว่ามันไม่มีเอกลักษณ์เนี่ยมันทำให้ไม่สามารถดึงดูดลูกค้า แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการเพราะลูกค้าเนี่ยจดจำสินค้าของคุณในตลาดไม่ได้ ข้อที่ 5 คืออะไรรู้ป่ะลืมวางแผนรายได้ สร้างยอดขายไม่ได้ ขาดแผนที่มันชัดเจนเกี่ยวกับแหล่งที่มาของรายได้ทำให้ธุรกิจของคุณอ่ะมันไม่สามารถสร้างยอดขายได้เลย แล้วคุณจะต้องเจอกับปัญหาการเงินเนี่ยถึงขั้นที่แบบคุณสามารถล้มเหลวหรือคุณเจ๊งได้เลยนะ